ถ้าไม่ทำตามที่โบรูโตะบอกตาซ้ายของโค้ชอาจจะไม่พอสำหรับการต่อสู้ในครั้งนี้ซาราดะเก่งจนถูกตั้งคำถามว่าเป็นเกรดนินจริงๆหรอดีจ้าล่ะครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับตัวของโบรูโตะเนาะซึ่งเราเคยบอกไปเมื่อคลิป spoil แล้วนะครับว่าเราเองเนี่ยก็มีข้อมูลนะครับผมเกี่ยวกับการหลุดนะครับของตอนที่ แปดสิบสอง ออกมาค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับผมแต่มันอาจจะผิดเพี้ยนนะครับผมจากในมังงะพัดบ้างเนี่ยก็ต้องขออภัยล่วงหน้าเลยก็แล้วกันนะครับผมเราเลยยังจะไม่ได้ยืนยันอะไรมากเนาะเดี๋ยวรอตัวเต็มของมังงะพัดกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับแต่นี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่หลุดออกมานะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเราเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าซาราดะเองเนี่ยก็ไม่ได้ปล่อยให้โบรูโตะโชว์ของอยู่คนเดียวนะครับเพราะว่าซาราดะเองก็โชว์ของออกมาเช่นเดียวกันแต่จะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยนะครับผมก็สำหรับโบรูโตะในตอนที่ แปดสิบสอง เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการโชว์นะครับของโบรูโตะซะมากกว่าใช่ไหมตามที่เราได้ spoil ไปเพราะว่าโบรูโตะสามารถกำจัดสิบหางนะครับผมที่โค้ชเนี่ยนำมาด้วยนะครับผมได้แบบง่ายดายมากๆนะครับผมแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับคนที่กำลังคิดนะครับว่าตาซ้ายของโค้ชนั้นเนี่ยเป็นโบรูโตะหรือเปล่านะครับผมซึ่งมันมีข้อความนี้เนี่ยหลุดออกมานะครับแต่ผมมองว่าก็เผื่อใจไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับซึ่งตามที่เรา spoil ไปเนี่ยมันจะมีข้อความที่โบรูโตะพูดใช่ไหมว่าให้นำพวกทางด้านสิบหางนะครับผมแล้วก็ตัวของโค้ชเนี่ยถอยออกไปจากหมู่บ้านนี้นะครับและตัวของโบรูโตะนั้นเนี่ยจะไว้ชีวิตนะครับซึ่งแน่นอนว่าโค้ชเนี่ยมันได้สวนกลับมาด้วยนะครับว่าเดี๋ยวก่อนนะแกพูดว่าอะไรนะโบรูโตะเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยแกยังหนีจากฉันไปโดยไม่ได้มีโอกาสทำอะไรอยู่เลยแกจะพูดจริงๆเหรอว่าแกจะไว้ชีวิตฉันนะซึ่งตัวของโบรูโตะเองเนี่ยก็เลยได้สวนกลับไปนะครับว่าแกได้ยินฉันไหมล่ะถ้าเข้าใจแล้วก็รีบๆเอามันออกไปไม่งั้นตาซ้ายของแกเนี่ยคงจะไม่พอซึ่งโค้ชเนี่ยก็ดูประหลาดใจนะครับผมกับการที่ตัวของโบรูโตะนั้นเนี่ยมีการข่มขู่เขานะครับผมตัวของเขานั้นเนี่ยก็ได้แต่หัวเราะใช่ไหมซึ่งเนี่ยมันคือประเด็นที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังสงสัยนะครับว่าสรุปแล้วโบรูโตะเป็นคนทำบาดแผลโค้ชหรือเปล่านะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นมาแล้วนะครับจากที่โบรูโตะพูดแบบนี้โดยการตีความของผมเนี่ยผมมองว่าไอ้ประโยคที่โบรูโตะบอกว่าแกได้ยินฉันไหมถ้าเข้าใจแล้วก็รีบเอามันออกไปไม่งั้นตาซ้ายแกคงจะไม่พอซึ่งหมายความว่าถ้ามีการต่อสู้กันในครั้งนี้เนี่ยตัวของโบรูโตะเนี่ยอาจจะไม่ได้เพียงแค่ว่าทำเหมือนกับตาซ้ายนะครับผมหรือแบบว่าบาดแผลเล็กเท่าตาซ้ายอะไรประมาณนี้นะครับคือบาดแผลเนี่ยจะต้องใหญ่กว่านี้หรืออาจจะถึงขั้นชีวิตเลยก็เป็นได้นะครับผมซึ่งเนี่ยผมตีความได้แบบนี้เพื่อนๆตีความยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันละกันนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่โค้ชได้บาดแผลมาจากไหนนะครับผมซึ่งก็มองว่าโบรูโตะน่าจะแบบว่า เก้าสิ สิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสำหรับตัวผมนะแต่ถ้ามองในอีกมุมนึงเนี่ยมันก็มองได้นะครับเพราะว่าจากคำพูดของโค้ชนะครับที่โค้ชเนี่ยได้พูดกับตัวของโบรูโตะไปนะครับว่าไอ้สองปีก่อนนี้เนี่ยโบรูโตะเองเนี่ยยังหนีจากเขานะครับโดยที่ไม่ได้แบบว่ามีโอกาสที่จะทำอะไรเขาเลยด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็มองในอีกความหมายหนึ่งก็ได้นะครับผมว่าไอ้สิ่งที่โบรูโตะสื่อก็คือตาซ้ายอาจจะไม่พอนั้นเนี่ยอาจจะเป็นฝีมือของคนอื่นนะครับผมคือจะบอกว่าเมื่อสองปีก่อนโค้ชไล่ล่าพวกเขาใช่ไหมแล้วก็โดนเล่นงานไปตาซ้ายนะครับแต่ถ้าครั้งนี้เนี่ยอาจจะเจอหนักกว่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะเป็นซาสึเกะก็ได้ที่เป็นคนทำนะครับผมแต่ก็ตีความว่าไม่ใช่ซาสึเกะได้เหมือนกันนะครับผมตัวของโบรูโตะอาจจะสื่อในทำนองแบบว่าเอ้ยไอแผลที่ตาซ้ายเนี่ยครั้งนี้อาจจะมากกว่านั้นนะครับผมคือไม่รู้หรอกว่าโค้ชไปมีประเด็นกับใครมาแต่ถ้าเรามองจากในเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้มีประเด็นจากใครมากนะครับไม่มีกับโบรูโตะก็มีกับคาวากิไม่มีกับคาวากิก็มีกับซาสึเกะแล้วก็เดมอนอะไรประมาณนี้มันก็มีศัตรูอยู่แค่ไม่กี่คนนะครับเราก็คงจะคิดได้แหละว่าใครทำนะครับตัด choice แบบว่าคาวากิเดมอนออกไปนะครับก็จะเหลือโบรูโตะกับซาสึเกะซึ่งมันอาจจะเป็นในรูปแบบนี้ก็ได้นะครับลองคอมเมนต์แล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาแล้วกันนะครับเผื่อไอความเห็นนี้หรือว่าการวิเคราะห์นี้เนี่ยมันอาจจะสมบูรณ์แบบขึ้นมาได้นะครับจากความคิดของเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆด้วยนะครับแล้วก็มาในส่วนของซาราดะที่เราเคยพูดกันไว้นะครับว่าโบรูโตะกับซาราดะมีการคุยกันด้วยนะครับแต่ดูเหมือนโบรูโตะจะไม่ได้มองหน้าซาราดะเลยใช่ไหมเพราะว่าต้องการให้ซาราดะนั้นเนี่ยคุ้มครองบุคคลนะครับหรือว่าประชาชนที่กำลังโดนพวกสิบหางนี้เนี่ยมันไล่ล่านะครับผมซึ่งซาราดะเองในตอนนี้ก็โชว์ในการพ่นคาถาไฟออกมาด้วยนะครับแล้วก็ตบท้ายด้วยที่ซาราดะนั้นเนี่ยใช้พันปักษานะครับผมเพื่อที่จะต่อสู้กับไอ้พวกสิบหางนี้นะครับมันก็ทำให้พวกสิบหางนี้เนี่ยล้มลงไปเลยนะครับผมจากที่ตัวของพวกสิบหางเนี่ยยืนอยู่นะครับดูเหมือนซาราดะจะเก็บพวกสิบหางได้ถึงสี่คนเลยนะครับพอหลังจากที่ซาราดะจัดการพวกสิบหางได้แล้วใช่ไหมมันก็เลยทำให้ทางด้านนินจาที่อยู่ในละแวกนั้นเนี่ยคือถามซาราดะมาเลยนะครับว่าเฮ้ยเธอเนี่ยเกรดนินจริงๆเหรอซึ่งซาราดะก็เลยสวนกลับไปว่ามันสำคัญหรือเปล่าว่าจะเป็นเกรดนินหรือว่าโจนินอะไรประมาณนี้นะครับคือหลายคนเนี่ยคือมองว่าซาราดะเนี่ยเหนือกว่าเกรดนินไปแล้วนะครับซึ่งจะบอกว่ายังไงดีล่ะก็คือมันอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกในโลกนินจาของสมัยนี้แล้วก็ได้นะครับที่ความสามารถเนี่ยจะอยู่เหนือกว่าระดับที่ตัวเองอยู่นะครับผมก็เลยมองว่าไอเกรดนินหรือว่าจูนินโจนินอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเกณฑ์ไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับผมการพัฒนาเนี่ยมันค่อนข้างเร็วเนาะอย่างโบรูโตะเองเนี่ยจริงๆโบรูโตะเองก็ยังอยู่เกรดนินอยู่ใช่ไหมแต่ความสามารถระดับนี้เนี่ยเป็นยันโจนินได้เลยนะครับผมคือต่อสู้ได้แบบว่า ดูเดือดมากนะครับผมสำหรับโบรูโตะเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความเร็วความเฉียบคมอะไรแบบนี้มันก็เลยเอามาวัดไม่ได้นะครับสำหรับซาราดะแล้วผมมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับผมแต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือเขาสามารถใช้พันปักษาได้คล่องนะครับผมก็เหมือนกับว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ทำสคริปต์เนี่ยก็ควรจะฝึกหนักหน้าดูนะครับสำหรับซาราดะเนาะแล้วก็มันจะมีในส่วนท้ายนะครับผมของตัวเต็มที่เราได้มานะครับมันจะเป็นในส่วนที่โบรูโตะเนี่ยดูเหมือนจะยื่นข้อเสนอด้วยนะครับให้กับทางด้านโค้ชนะครับว่าถ้าตัวของโค้ชนั้นเนี่ยอยากจะมีชีวิตอยู่นะครับแน่นอนว่าต้องพาตัวของโบรูโตะนั้นเนี่ยไปหาที่ที่ตัวของโค้ชนั้นเนี่ยเก็บสิบหางเอาไว้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าโบรูโตะเนี่ยจะไม่ฆ่าโค้ชนะครับผมก็ไม่รู้ว่าโค้ชจะตกลงหรือเปล่านะครับแต่ตรงนี้เดี๋ยวรอดูตัวเต็มกันอีกทีนึงแล้วกันว่ามันจะตรงกันไหมนะครับผมแต่คิดว่าน่าจะตรงอะแหละเพราะว่ามันก็มาจากที่เดียวกันเนาะแต่ที่บอกว่ามันจะตรงกันไหมเนี่ยคือในเรื่องของคำพูดนั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าช่วงนี้มังงะโบรูโตะเนี่ยค่อนข้างที่จะเดือดนะครับเพราะว่ามันกำลังจะปูบทไปในตอนที่ตัวของโบรูโตะนั้นเนี่ยสู้กับคาวากิแล้วใช่ไหมที่เราได้เห็นกันในตอนแรกนะครับผมมันเริ่มปูทางไปแล้วว่าจะมีแนวโน้มในการต่อสู้กันยังไงนะครับผมสำหรับสองคนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีอะไรเดือดๆออกมาอีกหรือเปล่านะครับสำหรับมังงะโบรูโตะนะครับแต่ที่เดือดไม่แพ้กันเลยคือเสื้อของผมเองนะครับใครสนใจติดต่อที่แฟนเพจได้เลยนะครับยังคงมีอยู่นะก็ช่วยกันอุดหนุนหน่อยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเรื่องเสื้อนะครับสามารถติดต่อเพจได้เลยนะครับผมก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรแล้วมังงะในตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสิบหางซะมากกว่าสำหรับโค้ชแล้วก็โบรูโตะนะครับก็สำหรับวันนี้ไปไว้